ชายคนหนึ่งกำลังนั่งใจลอย สายตาของเขากำลังมองดูผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาอย่างไร้จุดหมาย ในใจของเขาสับสนว่าจะเลือกใครมาเป็นคนรู้ใจ เขาลุกจากที่นั่ง และก็เริ่มตามหาสิ่งที่เขาสนใจอยู่ เดินไปได้สักพัก เขาก็ได้เหลือบไปเห็นผู้หญิง ผมยาวขาวสวย แล้วเขาก็เดินผ่านไปโดยไม่รู้สึกอะไร จากนั้นเขาก็ได้เห็นผู้หญิงสาวสองคน แต่เขาก็ยังเมินเฉยเหมือนเดิม แต่ตัวเขาก็ได้มาหยุดสะดุดกับชายหนุ่มที่ดูภูมิฐาน
Only you can make all this world seem right. Only you can make the darkness bright. Only you and you alone can thrill me like you do.